สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับต่ายนะคะกับ ที ที Shop สองเก้า นั่นเองนะคะ อุ้ยทำไมหน้ามันจัง <laughs> วันนี้นะคะก็จะมาคุยนะคะกับน้ำยาโซแนกนั่นเองนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ น้ำยาอเนกประสงค์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะต่ายจะมาพูดช้าๆชัดๆเลยนะคะอ่าสำหรับลูกค้านะคะที่สอบถามต่ายกันเข้ามานะคะ ว่าน้ำยาตัวนี้สามารถเอาไปขัดสีรถได้ไหมนะคะคราบยางมะตอยได้ไหมนะคะ อันนี้นะคะตอบได้เลยนะคะว่าขัดได้นะคะ ลองฉีดไปแค่นิดเดียวนะคะ น้ำยาไอตัวยางมะตอยเนี่ยมันก็จะละลายไปเลยนั่นเองนะคะ อันนี้ตอบโจทย์ชัดเจนเลยนะคะว่าสามารถขัดได้นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ รถเลอะยางมะตอยนะคะ หรือว่าสะเก็ดแบบเป็นสีเป็นอะไรพวกนี้อันนี้ก็สามารถที่จะขัดได้นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเอาไปขัดพวกท่ออินเตอร์นะคะ พวกอลูมิเนียมนะคะ ให้มันขาวๆนั่นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็ขัดได้เหมือนกันนะคะ พูดถึงเรื่องรถเนาะ ไม่ว่าจะขัด ตัวโครเมียมนะคะที่รถบางคันนะคะที่เขาใช้ตัวครอบกระจก ครอบกระจกโครเมียม ไฟตาโครเมียม มือจับโครเมียมนะคะ ถ้ามันเป็นคราบๆเนี่ยตัวนี้ก็ขัดได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อะไรอีก ท่ออินเตอร์นะคะ ก็ขัดได้นะคะ อินเตอร์แทนท่อยางอะไรพวกนี้เกี่ยวกับพวกของแต่งนะคะ ก็สามารถขัดได้นะคะ ขัดน็อตไม่ออกนะคะ ฉีดตัวนี้ก็ได้ ป้องกันสนิมตัวนี้ก็เคลือบได้ สายพานดังก็ใช้ได้นะคะสำหรับสายพานหน้ารถนะที่มันมีเสียงดังนะคะ ก็ตัวนี้ก็เอาไปฉีดได้เหมือนกันนะคะ เพราะมันเป็นน้ำยาหล่อลื่นนั่นเองนะ ขวดเดียวจบเลยนะคะอ่ามาพูดกันต่อนะคะสำหรับเรื่องบ้านสุขภัณฑ์ในบ้านนะคะก๊อกน้ำขัดได้นะคะที่มันเป็นอ่าเป็นคราบน้ำคราบหินปูนนะคะที่เกิดมาจากน้ำนั่นเองนะคะ ใช้นานๆนะคะหมองคล้ำตัวนี้ก็ขัดได้เหมือนกันนะคะ มันจะเป็นเหมือน มันจะเป็นพวกสแตนเลสก็ขัดดีนะเพราะเงาเลยนะคะ เพราะว่าแต่ที่ก็ขัดที่บ้านเหมือนกันนะคะ ประตูตู้เสื้อผ้าดังมีเสียงอีดอาร์ตนะคะ ตัวนี้ก็เอาไปฉีดตรงบานพับประตูก็หายเหมือนกัน ประตูบ้านประตูห้องฉีดได้หมด มีการฝืดขัดหรือว่าปิดแล้วเสียงดัง ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันหายเหมือนกันพ่อแม่ค้ารีวิวให้ไปแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เลยมาทำคลิปเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ตัวนี้ขวดเดียวจบเลยนะคะ อยู่ที่กระป๋องละแปดสิบห้าบาท สามกระป๋องพร้อมส่งอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ แต่มีราคาส่งให้ชัดเจนหน้าเพจถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร พร้อมจัดส่งนะคะ สินค้าเยอะแยะมากมายเลย ถ้าอยากได้ทักมาเลยนะคะ ตอนนี้ของไม่ขาดแล้วนะจ๊ะ ถ้าใครอยากได้รีบทักนะคะ ช้าหมดอดนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะ ที ที Shop สองเก้า กับแม่ค้าตัวเล็ก